ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวครับ ขนลุก เปิดเลขเด็ด เรือผีสมุย Jin Shui Yuan 2 โผล่อย่างลึกลับ กลางทะเลอ่าวไทย เปิดเลขเด็ด จากกรณีเรื่องราวชวนขนหัวลุก เมื่อตรวจพบเรือผีสมุย Jin Shui Yuan 2 โผล่อย่างลึกลับ กลางทะเลอ่าวไทย หลังจากจมหายไปเมื่อ แปด มกราคมที่ผ่านมา จากกรณีเรือผีเรือสมุย หรือเรือ Jin Shui Yuan 2 ลอยตามกระแสน้ำเข้ามาบริเวณพื้นที่รับผิดชอบของสลชล ภาคสอง และได้จมลงห่างจากชายฝั่งอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ทางทิศตะวันออกระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า ไบทูเดย์ จะพาไปเปิดเลขดังเลขเด็ด เรือผีลึกลับ หลังจากจมหายในทะเล บริเวณอำเภอสิชล เมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาคืนวันที่ แปด มกราคม เนื่องจากเรือมีรอยตะเข็บแตกที่ตัวเรือ เลขเด็ดเรือผี ชื่อภาษาอังกฤษว่า Jin Shui Yuan 2 หมายเลข ไอ เอ็ม โอ หนึ่งหนึ่งหกห้าสี่สามหนึ่ง Cargo เอ็ม เอ็ม เอส ไอ สี่หนึ่งสามสามสองสี่ห้าสองศูนย์ ไชน่า จมทะเล แปด มกราคม สองห้าหกห้า เวลาจมทะเล ยี่สิบสอง นาฬิกา สมุดการเดินเรือล่าสุดถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าห้าเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าห้าเก้า ขอบคุณข้อมูลจาก Bike Today ฟังแซ่บนิวทุกวัน สนุกสนานไปกับแซ่บนิว กดไลค์กดแชร์ให้แซ่บนิวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ